ZTV.
นอกจากที่บ้านเรานะครับมีรถยนต์แบรนด์จีนรถไฟฟ้าเนี่ยหลายค่ายนะครับ ตอนนี้นะครับในปี 2023-24 เนี่ยนะครับมีการเปิดตัวแบรนด์ใหม่เพิ่มมานะครับล่าสุดเลยจากเกาหลีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าคันนี้ครับ The All New นะครับ Hyundai IONIQ 5 ครับ ดีไซน์ของ IONIQ 5 นะครับ ใครที่เด็กๆ อาจจะเคยคิดว่ารถยนต์ในอนาคตเป็นไง ผมว่าคันนี้เนี่ยคือแบบนั้นเลย กระจังหน้าดีไซน์ฉบับของ Hyundai ของรุ่น IONIQ ที่เป็นไฟฟ้านะครับ ไฟหน้าเป็นแบบพิกเซลนะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นพิกเซลขึ้นในนี้ แล้วก็ด้านหน้าเป็นดีไซน์แบบไฟที่ซ่อนอยู่ในกระจังหน้านะครับ พอเวลาวิ่งตอนกลางวันมันจะไม่เห็นนะ นี่ผมเปิดให้ดู เวลาตอนกลางคืนจะเห็นชัดแล้วก็ให้ความเท่มาก ด้านล่างอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่ได้แบบว่ามีการเพิ่มช่องลมอะไรมามากมาย เพราะว่าจริงๆรถไฟฟ้ามันไม่ต้องการพวกความเย็นอะไรอยู่แล้ว ก็ทำให้รถมัน smooth มากที่สุด แล้วก็ตัดผ่านอากาศได้ smooth ที่สุด เท่าที่จะทำได้นะครับ ด้วยดีไซน์ของ IONIQ 5 ตัวนี้ที่มีสไตล์เรโทรแล้วก็ดูเท่ครับ ดีไซน์ด้านข้างนะครับ เห็นได้เลยว่าเป็นสไตล์ silhouette แบบสไตล์แฮชแบ็กนะครับในเจ้าตัว First Edition เนี่ยเป็นล้อขอบ 20 นิ้วนะ ดูเต็มซุ้มล้อเลยนะครับ ให้ความเท่นะครับ เป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมเนี่ยสวยมาก ใน First Edition เนี่ยก็จะเป็นดีไซน์เน้นความสปอร์ตนิดนึงนะครับ มีพวก รอบกระจกสีดำนะครับ แล้วก็เส้นด้านข้างเนี่ยเห็นได้ว่ามันลากยาวจากด้านหน้ายาวมาถึงนี่เลยนะครับ และผมว่าตัวที่สวยที่สุดใน IONIQ 5 ก็คือด้านหลังเนี่ยมันเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างดูแบบว่าเรโทรแล้วก็มันดูเท่ไฟท้ายนะครับเป็นแบบพิกเซลแบบนี้ ไฟเลี้ยวมันก็จะเป็นแบบด้านใต้แบบนี้ผมว่าให้ความเท่แล้วก็เรโทรกับ IONIQ 5 ตัวนี้มากเลย ในบ้านเรานะครับมี IONIQ 5 ให้เลือก 3 รุ่นนะครับ ตัวเริ่มต้นพรีเมียม ตัวกลาง Exclusive แล้วก็ตัว Top First Edition คันนี้ พอเวลาโดดขึ้นมาเป็น Exclusive ตัวกลางเนี่ย ตัวที่ต่ำกว่านี้นะครับ จะได้มอเตอร์ตัวเดียวกันกับคันนี้ 217 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร แล้วก็มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 72.6 กิโลวัตต์ชั่วโมง นะครับ สามารถชาร์จได้เร็วสุดนะครับ AC เนี่ยประมาณ 10.5 กิโลวัตต์นะครับ ก็ประมาณ 9 ชั่วโมงแหละประมาณนั้นนะครับ ถ้าชาร์จที่บ้าน ไปดูด้านในกันต่อครับ ครับทุกคนตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ในเจ้า IONIQ 5 แล้วต้องบอกว่าภายในเนี่ยอย่างแรกที่รู้สึกได้นะครับ ขึ้นมามันกว้างแบบโอ้โหกว้างมหาศาลมากมายเลย จอตรงกลางตรงนี้นะครับเป็นแบบจอคู่นะครับใช้งานเหมือนแท็บเล็ตแหละนะครับ แต่ว่ามันยังไม่มี Apple CarPlay หรือ Android Auto แบบ Wireless มาให้นะครับยังคงต้องเสียบสายอยู่ พอเราจะถอยหลังหรือว่าเปิดกล้องขึ้นมานะครับดูได้รอบคันสามารถลากเล่นได้เลย ดึงตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนออกมาถอยสุดนี่เลย พอเวลาผมกดปุ่มมันจะนอนไปเหมือน business class เลยนะครับ แล้วก็สามารถนอนรอในรถได้เลย อยากจะกลับขึ้นมาก็กดปุ่ม ขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ มันก็จะขยับเบาะไปที่เดิม เดี๋ยวเราไปลองขับกับเจ้า Hyundai IONIQ 5 กันต่อเลยครับไป อย่างแรกที่รู้สึกได้เลยเนี่ยคือช่วงล่างมันค่อนข้างจะสะดวกสบายเลย ถ้าจะเปลี่ยน driving mode ก็กดบนปุ่มนี้นะครับบน drive mode บนพวงมาลัยเนี่ยเปลี่ยนมาเป็น sport mode นะครับก็ทำให้การตอบสนองของคันเร่งเนี่ยไวขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้พวงมาลัยเนี่ยหนักขึ้นนะครับแล้วก็ลดระยะฟรีทำให้ เจ้า พวงมาลัยเนี่ยคมขึ้น Hyundai IONIQ 5 เนี่ยจัดระบบ safety มาให้เต็มเลยทำให้การขับขี่ของเจ้า IONIQ 5 เนี่ยสะดวกสบายเลยนะ แล้วก็ปลอดภัยมั่นใจกับคนขับเลย ใครนะครับที่สนใจ The All New Hyundai IONIQ 5 คันนี้สามารถไปชมที่โชว์รูมของ Hyundai ทั่วประเทศเลยครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ